Hello my friend สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดี ท่านที่ติดตามนะครับ พนัสตราดก๋อยง่อนนะครับ ตัวนี้แข้งดำนะครับนี่ครับเพศผู้นะครับ สวยๆเลยนะครับ เปิดที่ตัวเดียวนะครับ ท่านที่งบไม่เยอะ นะครับงบไม่เยอะก็จัดได้ นี่ครับ แข้งดำ สร้อยหลังออกแล้วนะครับ ออกจะเป็นสีเหลืองนะครับเหลืองส้มๆนะครับ เป็นดูส้มดูเหลืองนะครับ หลายท่านก็บางท่านก็เลือกไม่เหมือนกันนะครับ เรียกไม่เหมือนกันว่า จะเป็นสีเหลืองหรือสีส้มนะครับเพราะว่าเป็นสีไก่ไทยนะครับ ก็จะเป็นดูส้มนะครับ ดูเหลืองแบบนี้ครับ นี่แข้งดำ นี่นะครับ สวยๆ สนใจนะครับ แอดไลน์สอบถามได้เลย นะครับ รีบเลยครับ ถ้าช้านะครับผมก็ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะครับ เพราะว่าลูกค้าก็ติดต่อเข้ามา สายซ้อนกันเยอะมากนะครับ ท่านใดเร็วกว่าตัดสินใจไวกว่าก็ รับไปนะครับ วันที่ 30 นะครับ พร้อมเดินทาง นะครับรายละเอียดนะครับโทรมาคุย นะครับรับประกันว่าส่งจริงแน่นอนนะครับ ไก่เดินทางจริงแน่นอน นะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากมากครับ ขอบคุณครับ